กอดแน่นๆ
แน่แล้ว
แน่นแล้ว
ขอโทษน้องยัง
ขอโทษแล้ว
ขอโทษดีๆ
ขอโทษ
ทีหลังจะทำอีกไหม
ไม่
จะไม่รังแกน้องแล้วนะ พี่ขอโทษแล้วคาวีทำยังไง พี่ขอโทษแล้วทำยังไง กอดกันยังไม่บอกให้ปล่อยกันออกจากกันเลย ให้กอดกันอยู่ พี่ตาไปเอาไม้ให้พ่อหน่อยลูก อืม
ไม่อะไรอ่ะ
ไม้อะไรก็ได้ยาวๆลูกเอามา ทีหลังจะรังแกกันอีกไหม
ไม่
จะแกล้งน้องอีกไหมคีบี้
ไม่
คาวีก็จะ ฟุดฟัดฟุดฟัด ให้กอดกันไปอยู่งี้แหละ หอมน้องทีหนึ่งกีวี่ หอมแก้ม หอมแก้มขวา
หอมแล้ว
หอมแก้มซ้าย
หอมไปแล้ว
หอมแก้มซ้าย
มันนี่ข้างซ้าย
เออกีวีก็หอม คาวีก็หอมพี่ อีกข้างหนึ่ง เออ โอเค ยิ้มให้กันก่อน
เราถ่ายวิดีโอทำไม
ยิ้มก่อน
ไม่
ยิ้ม ไม่หายกันใช่ไหม
ไม่
หันหน้ามองกัน มองหน้ากัน ใกล้ๆกัน
แล้ว หนูยิ้มแล้ว
มันก็ยิ้มแล้ว
จ้องตากัน
ไม
จ้องแล้วจ้องตั้งนานแล้ว
่
จ้องดีๆ ยังไม่ให้ ยังไม่ได้ให้เลิกกอดกันเลย ขอโทษจับมือกัน สองข้าง สองมือ จับกัน มองตากัน
ดับแล้วมันเสร็จแล้ว
โอเคไป